เดี๋ยว
ก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ น้ำตกคลองมะเดื่อนะครับ อันนี้เขาเรียกคลอง1นะครับตามป้ายเข้ามาในนะฮะ บรรยากาศนะฮะ คนน้อยนะครับ คนดูเลยนะครับ ดูวิวนะฮะไปทางวิวนะฮะจะไม่มีคนเลยนะครับนะ อันนี้เรามาแบบ ครอบครัวนะครับครอบครัวกัน4คนนะครับแล้วก็ดูวิวไปทางนี้ครับ
น้ำก็จะเย็นนิดนึง
คนน้อยวิวดีอยู่ติดธรรมชาตินะครับ อันนี้คือป่านะครับท่านผู้ชม
ป่าภูเขา
ชี้
มีภูเขาทางนู้นด้วยค่ะ
อันนี้คือป่านะ ป่านะท่านผู้ชมธรรมชาติมีรังมดแดงด้วย
รังนกกระจอกก็มีค่ะ
ขอรีวิวเป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะเล่นน้ำต่อแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
ไปสุดไม่ได้อ่ะ นี่แหละก้อนนี้แหละโทรศัพท์หนู ตก มาครับเหลือโทรศัพท์หนูที่
ปลาพยูนปลาพยูนดำน้ำมาแล้ว ปลาพยูนมาแล้ว
คนมาดูไม่ต้องกลัว
นู่นคนอยู่นู่น มาถ่ายรูปก่อนนะ มานั่งตรงนี้มานั่งค่อยๆ
รับไปรับไปรับไป
1 2 3แล้วก็อยู่เฉยนะ นิ่งๆสัก 3-4 วิแล้วค่อยไปแคปเอา วันนี้มาถ่ายรูปเอ็ม
ถ่ายรูป เร็ว ไอ้พูดไม่รู้เรื่องนะ
ทำหน้าดุใส่กล้องนู่นมองนู่นมองนู่นมองกล้อง
ตาหยีอะไร
มองกล้อง1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2
แม่โยนหนูบ้างดิมันค่ะ
ไม่ไหวอย่างนี้
เดี๋ยวพูด สนุก ฟังเดี๋ยวพูดตามพ่อนะ พูดนะยืนสวัสดีครับกล้องก่อน นี่สวัสดีครับโทรศัพท์ก่อนสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่น้ำตกคลองมะเดื่อครับ ใช่ไหม โอเค
น้ำดูดิ
ตอนนั้นหลุดเฟรมนะนิดนึง
โตจับบัวเขาว่ายด้วย เรามาว่ายน้ำกัน
พ่อจับกัน
แม่เรามาแข่งว่ายน้ำกันไหม
ถ่ายกล้องอยู่ เอานี่ไข่ของพี่เอ็มเป็นไง เป็นไงใหญ่ไหม
เปลี่ยนให้หน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวถึงเวลาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้เลย
เดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนก่อนนะแล้วเดี๋ยวแม่จะกระเป๋า
เฮ้ยแม่บ้านแม่ตอนนี้ทำไมสว่างจังอะ
มือกลางออก
สวยมาก
ไหว้ไหว้ไหว้
มองอยู่
ไหว้ไหว้มือขวักน้ำยังไงไม่ต้องกลัว มือขวักน้ำไงอันนี้
เฮ้ยอันนี้เหรอนี่หินสไลเดอร์มันลงมาอะไรตรงนี้
เอามือขวักด้วย
งานบ้าค่ะ
ถอดไม่ไหว มันใหญ่เกินตัว ลูกหันหน้าไปมองกล้องเวลาเล่นอ่ะ
มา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 ออกมาเต้น
ถอดยัง อืม
เล่นน้ำกัน
แสบตาแดดส่อง <laughs> ฉัน เขียวตัวเขียว
อะไรวะตัวอะไรวะ
ไปหาที่
แม่ตอนหนูอยู่ในน้ำรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมัน รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงน้อยมากเลย
นี่ออยเราอยู่นี้เราไม่ร้อนแดด
ดำตา ตา ตา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
ตาบวง
ฮะ
ตา
อะไรคะ
โทรศัพท์ไม่ร่วงหรอก
ไหนโทรศัพท์หนูร่วงเหรอ
ร่วงไอโฟน
อุ้ยพ่อเขาวางไว้อย่างดี
นี่
อะไรนะนั่งนะ
ได้อยู่เฟรมกว้างอยู่ หายไปสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเขาไปเก็บ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเปียก
ดี ดำต่อ ดำต่อ ดำต่อฮะสนุก
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
น้ำเข้าหูพ่อ
อ้าว
ไปอ้วนไหม ตรงนี้น้ำมันไหลไม่น่ามาเล่นเลยก่อน
กัน
เอาเปลี่ยนออกถอดออกไหม
ไม่ใช่จะผูกให้เขาเป้า
เออ ฮะ ทำไม ไม่โป๊หรอก
ทำอะไร
ก็ก่อไฟได้ด้วยมันดีมากเลยตรงเนี้ย
เอาหนูอะไรไม่รู้เอาหนู
อ่ะไป
ปล่อยนะ
ไปเลย
ตรงนี้ลึก
ไป ว่ายน้ำดิว่ายน้ำเองพ่อสอนยังไงกระดึบเอามือว่าย
มันใหญ่เนาะ
จับตึบแม่ลองดำน้ำหน่อย
เอามือควักด้วย
นี่แต่ก่อนดำได้นะทีนี้ดำไม่ได้แล้ว
แม่เดี๋ยวหนูจะสาธิตการดำน้ำ
เหมือนว่าอายุเราเยอะเราหายใจไม่ทัน
เอาขาลงไป
พอเราไปเนี่ยมันก็
ลอยคอขึ้น
เดี๋ยวแม่
ลอยคอขึ้นมา
กั้นหายใจก็ไม่
เอามือขวักน้ำ
นี่แม่ทำอย่างนี้
เอามือขวักน้ำอย่ากอดอกถ้ากอดอกมันหมุนเอามือกลางออก
แล้วก็หลับตาสำหรับแม่ต้องหลับ
เอามือกลางออก ใช่อย่างนั้นลูกใช่อย่างนั้นเก่งเก่งเก่ง อย่างนั้นแหละ
เออ สมัยแม่อย่างนี้เลยนะ
เอา ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงไม่ต้อง
เหมือนหมาไงหมาตกน้ำ
ไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวตัวนี้ไม่ผ่าน
ฮะ
ตัวนี้เก่งมากเปลี่ยน
ใคร
มันเกรง
ใคร
ไอ้ออยมันเกรงตัวมันเอง
หนาวเหรอ
ไม่มันกลัวมันพลิกเอาตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นมันจะดันคอแล้วมันจะลอยได้
แม่ทำยังไงนะสมัยก่อน
ถอดกันถอด
ถอดก่อนถอดชูชีพออกเริ่มเลย
พ่อทำอย่างนี้หรือเปล่า
นั่งพักก่อนก็ได้ลูกเหมือนเรา
พ่อ
ไม่ใช่ทำอย่างนั้น ตาแดงเลยเอ็ม
ไปดำ
นี่เวลาไปยกแขนให้สุดยกให้สุดเด้ยกแขนสุดยังไง
ดูการ์ตูน
ยืนเด้ยืนบนฝั่งเด้ ยืนบนฝั่ง ไอ้ยกแขนให้สุด
แล้วก็
ไม่ใช่สุดไปข้างหลังขนาดนั้นยกขึ้นสูงๆ เอออย่างนั้นยกสลับกันเด้ สลับกันไม่ใช่อย่างนั้นยกแขนขึ้นอย่างนี้สลับกัน เออ ใช่แล้วก็จ้วงไปข้างหน้าอย่างนี้ อย่างนี้บิดตัวด้วย เออนั่นแหละไปทั้งไหล่ไปไม่ใช่ไปแต่แขนไปทั้งตัวลูก โน้มตัวไปเลย ไปโน้มตัวไปโน้มตัว มันก็ได้แค่นั้นดูเดี๋ยวดูพ่อนี่ไปยาวๆนี่
ออยเงยคอเงยคอเงยคอเงยหัวไม่นั่ง
เห็นไหม เห็นไหมมาจ้วงมา ไม่ต้องไปตั้งอะไรขนาดนั้นหรอก
เอาไหวเลยลูกเอาไหวเลยลูกเอาไหวเลยเอาไหวเลยโอ้โอ้เออ เออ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 
ติดขา ติดขา
พ่ออันใหม่ดิ
เออเอา
ไหนทำดิมาเกาะแขนพ่อ
พ่อเอาทำอย่างนี้ใหม่
ไป
เออนั่นแหละ
เกาะแขนพ่อจ้วงแขนในก้นจ้วงแขนไง
เอ็มระวังตีโดนโทรศัพท์นะลูก นี่เนี่ย
เอาชูชีพอันเล็กมาให้ว่าถึงจะไปได้
เอาของออยสีน้ำเงินนะนกหวีด
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงปล่อยตัว
ไม่ใช่นกหวีด
มันจะได้ไม่เมื่อย
แค่จะลืมไปที่สุรินทร์
เห็นไหม ไม่ไหวแล้วออยตาแดงแล้ว เบรกก่อนเถอะเพราะว่า เบรกก่อนก็ดีนะเบรกก่อนสักพักไป
นั่ง
เออไป
นั่งในน้ำมาดีกว่า
มันเดิน
เออนั่นแหละนั่งในน้ำนะเบรกก่อนสักพักเดี๋ยวไม่สบายไม่เอาไม่เอา
โอ้ ไปใกล้ๆพ่อก่อน
ตรวจโควิดมาเมื่อเช้ากลับไปไข้ทั้งหมดยังไม่ไหวนะเว้ย
นั่งก่อนพัก
เดี๋ยวอีก4 วันก็จะตรวจอีก ผมชื่อผมตรวจอีกผมตรวจสุดท้าย นี่ดู
ไปแล้ว
มันดึงเกงทำไมมันก็หลุดตูด
เจ๊
จะได้กล้องโกโปรเนาะใสๆอย่างเงี้ย
นั่งก่อน นั่งไปไหนอะ
มาไปดิ
ไม่รู้อะไร
มาด้วย
ขับรถอยู่
เปียเกีย
ที่อะไรเยอะแยะไหนนับดูนี่กี่ตัว ไปไหนไปละ
ไปนั่งตรงนั้นกล้องเห็นป่าวะ
1 2
ยกกล้องไปด้วย
ไม่รู้บอก เดี๋ยวเอาจะไปไหน
อ่ะ
เอาเค้กเหรอคะขอเค้กก้อนหนึ่งค่ะ ยำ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  ออยลองเอาเค้กสไลด์ลงมาเดี๋ยวมันนี่ ขออีกค่ะยำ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  สมมติว่าพี่ก็เป็น
ฟัง อะไรนะ อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวนะน่าจะใช้เสียง น่าจะใช้เสียงคุยกับเขา
เออ
ฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม ตะแคงตัว เออนั่นแหละนั่นแหละตะแคงตัวบิดตัวด้วยลูกบิดตัวไปด้วย ขายันมือบิดตัว จ้วงขึ้นสูง
เหนื่อย
จ้วง แล้วมันจะว่ายเป็นทักทีเหรอ
บอ
จ้วงขึ้นสูง
มา
ดูพ่อทำให้ดูดูเป็นตัวอย่างนะ ดูมันยืนอยู่หินนี้ มันยืนอยู่หินนี้
ก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆ
มือ มันยืนอยู่หินนี้ ดูนะ ดูพ่อเป็นตัวอย่างว่าพ่อทำขายังไง คอยดูเดี๋ยวพ่อจะไปให้ดู ดูนะ เห็นยัง
เห็นแล้ว
เออมาทำมาดิ ขาพ่อทำยังไง ไปไป ไปเลยไปเองไปเองเอามืออย่ากอดอกมือตีน้ำ มือตีน้ำมือขวักน้ำเออขายัน ไปครับ ฮะ ไปไปไปอย่าเก่ง ว่ายไปอย่าเก่ง เออว่ายไปอย่าเก่ง
ฉันเป็น
ยันไปข้างหน้ามือขวักน้ำด้วยไม่ใช่ลายอย่างนี้ขวักไปนี้เออขวักไป เออ หัดไปหัดไปมันจะได้ไม่คว่ำ ยกคอไว้ยกคอไว้อย่าให้มันถึงน้ำ
โอ๊ยแต่เจ้าตัวนั้นแล้ว
มันขี้ฟัน
เราจะต้องลองดูบ้างซะแล้ว แกล้งมัน
อย่างนี้ไม่เอานะ มา จมูกชนกันก่อน พอแล้ว ใส่ชิ้นลูกเลยพ่อไม่เอา เอานั่งพอแล้วไอ้ออยเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเราลาไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเอมสวัสดีค่ะลากล้องแล้ว
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดติดตาม ช่อง Don พากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย